อ่อมม้ามครับมื้อนี้ นี่ครับ อ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศครับมื้อนี้ ผักอีเลิศลงครับ ปรุงรสครับ มีชูรส ปลาแดก น้ำปลาลงครับ ผักอีตู่ลงครับ นี่ครับ อีตู่กับต้นหอมครับ นี่เรียบร้อยแล้วครับ อ่อมม้ามใส่ผักอีเลิศ กินนำกันนะครับ อ่อมม้ามงัวครับ